สวัสดีครับ ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับในปีนี้ หรือแนวโน้มเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือในที่นี้จับมาเก้าอย่างนะครับ โดยอย่างแรกเป็นกลุ่มหนึ่ง เรียกว่ากลุ่มของ People Centricity หรือเทคโนโลยีที่คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนานะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะพูดถึงก็คือ Internet of Behavior หรือ ไอ โอ บี ส่วนนี้จะมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อเก็บข้อมูลของบุคคลมากขึ้น ทั้งในเชิงธุรกิจและภาครัฐ เช่น การจดจำใบหน้าหรือการติดตามพิกัด ทำให้สามารถเข้าใจพฤติกรรมของคนได้มากขึ้น และอาจนำไปใช้ต่อยอดในด้านอื่นๆได้ด้วย ทั้งเรื่องของการพัฒนาให้บริการลูกค้า หรือการควบคุมโรคระบาดนะครับ ส่วนที่สอง ก็คือส่วนของ Privacy Enhancing Computation คือเมื่อมีข้อมูลของส่วนบุคคลมากขึ้น สิ่งที่จะพัฒนาตามมาก็คือ การพัฒนาระบบและสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีเพื่อประมวลผลข้อมูลได้อย่างปลอดภัย รวมถึงสามารถส่งต่อข้อมูลเหล่านั้นเพื่อประมวลผลเข้าองค์กรได้ด้วย ภายในปีคศ สองพันยี่สิบห้า เกินครึ่งหนึ่งของบริษัทใหญ่จะต้องเพิ่มความสามารถนี้ เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่อง Privacy และ Security ของผู้บริโภคให้ได้นะครับ ส่วนที่สาม ส่วนของ Total Experience การออกแบบประสบการณ์ในยุคต่อไปคือจะไม่มุ่งเน้นแค่ว่าลูกค้าเป็นหลัก แต่จะต้องรวบรวมเอาประสบการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ เพื่อทั้งผลลัพธ์และการดำเนินการที่ดีขึ้น เพราะในยุคของ Social Distancing การออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริการ เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของ Location Independent หรือเทคโนโลยีที่ทำให้การทำงานหรือการเข้าสังคมไม่ยึดติดกับสถานที่ ส่วนแรกก็คือส่วน Cyber Security Mesh ด้วยผลเรื่องความปลอดภัย ทรัพยากรในด้านไอทีจำนวนมากถูกกำหนดไว้ให้ใช้เฉพาะคนในองค์กร แต่ด้วยข้อจำกัดที่เปลี่ยนไปจึงเกิดแนวคิดในการสร้างระบบที่อนุญาตให้ผู้ใช้กำหนดพื้นที่หรือระบุตัวตนเพื่อใช้ทรัพยากรได้ ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานอยู่ในองค์กร สามารถที่จะเข้ามาใช้ข้อมูลได้คือระบบคลาวด์ที่เราเห็นใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เป็นการผลักดันในส่วนนี้ ต่อมาส่วนของ Anywhere Operation เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที และแอปพลิเคชัน จะกลายเป็นปัจจัยหลักสำคัญของธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจสามารถให้บริการลูกค้าจากที่ใดก็ได้ และพนักงานสามารถทำงานจากที่ใดก็ได้ของโลกนะครับ ส่วนที่หก Distributed Cloud ส่วนนี้ จาก ผู้ให้บริการคลาวด์จะขยายขอบเขตให้ การใช้งานให้กว้างขึ้น พร้อมจะกระจายติดตั้งไว้หลาย ๆ แห่ง ยกตัวอย่างที่ ที่เราเจอนะครับ ก็มี Microsoft Cloud Google Cloud และ iCloud แบบนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกลุ่มที่ สาม กลุ่มที่ สาม กลุ่มของเทคโนโลยีที่ทำให้ธุรกิจสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ส่วนแรกก็คือ Intelligent Composable Business ส่วนนี้การตัดสินใจทางธุรกิจจะพึ่งพาข้อมูลและโมเดลทางธุรกิจ ที่ทำให้เกิดการตัดสินใจอย่างอัตโนมัติมากขึ้นในอนาคต องค์กรจึงจำเป็นต้องมีพื้นฐานโครงสร้างทางเทคโนโลยี เพื่อสามารถหยิบใช้ ข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ด้วยอัตโนมัติ ซึ่งซึ่งส่วนนี้จะเห็นได้ว่าระบบมาตรวัดน้ำอัตโนมัตินี้สามารถพิมพ์บิลได้ทันทีวิเคราะห์ข้อมูลได้ทันที ก็คือมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆ มาเพื่อใช้นะครับ ต่อมา เอ ไอ Engineering คือส่วนนี้องค์กรจะต้องทำให้ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของระบบการพัฒนาให้ได้ เพื่อ จะได้ใช้ความสามารถของ เอ ไอ เนี่ย ในการ ดำเนิน กิจการของบริษัทนะครับ ซึ่ง เอ ไอ นี้เราเจอได้มากมาย เช่นว่าการระบบช่วยเหลือลูกค้าออนไลน์ ระบบการแนะนำหนังเพลงใน Netflix คือส่วนนี้มาจากมีการคิดอัตโนมัติว่า คนที่เราดู Netflix ตอนนี้จะอยากรู้เรื่องอะไร หรือแม้กระทั่งการจดจำใบหน้าของ Facebook เป็นต้นนะครับ ส่วนสุดท้าย ส่วนของ Hyper Hyper Automation คือจะมีการผสมผสานระหว่าง Machine Learning และ Automation Tool หลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งส่วนนี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนองค์กร แบบฉับพลันแล้วก็ต้องทำให้เร็วนะครับ เพราะจะมีผลต่อการดำเนินการของธุรกิจ ซึ่งยิ่งในโลกที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยครับทำให้ธุรกิจหลายตัวก็มีการปรับตัว เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งแนวโน้มเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นแนวทางสำคัญที่ปูทางให้องค์กรต่างๆ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยาวๆต่อไปได้อีกด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง ITSBAC เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ